สวัสดีครับอยู่กับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะครับในช่องจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม Channel นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้อยู่กับสองคนพี่น้องนี่นะฮะน้องจากัวและน้องกัจจังเฮ้ยนี่กัจจังอันนี้จากัวเฮ้ยเฮ้ยใครชื่ออะไรครับเนี่ย
จากัวครับ
จากัวครับนี่ใครครับ
กัดจังค่ะ
กัจจังครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ปากคลองตลาดสอง
ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยเราก็ต้องมาดูดอกไม้ก่อนนะครับว่าใครจะซื้ออะไรให้แฟนนะครับนี่เลยครับช่วงเทศกาลนี้นี่มีทั้งหมีมีทั้งดอกกุหลาบนะครับที่จะส่งมอบความสุขส่งมอบความรักในเดือนกุมภาพันธ์นั่นก็คือเทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับเราจะไปดูกันว่าดอกไม้แต่ละดอกราคาเท่าไหร่และตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างคึกคืนหรือไม่หรือว่าร้านไหนน่าสนใจอ่ะไปดูกันเลยครับ ครับมาที่ตลาดนี้นะครับก็มีการคัดกรองเป็นอย่างดีนะครับว่าใครมีอุณหภูมิที่เสี่ยงต่อการเป็นไข้หรือเปล่านะครับก็ที่นี่ก็จะมีการจุดคัดกรองตรงนี้เรากรองไหมเขาขัดปะเนี่ย เดินเข้ามาแล้วครับสะดุดตากับร้านนี้นะครับนี่มีลูกเล่นด้วยในช่อดอกไม้ที่จะมอบความรักให้กับแฟนของเราในวันวาเลนไทน์นะครับร้านนี้มีแบบลูกเล่นมีไฟกระพริบด้วยนะครับแล้วก็มีดอกเล็กๆนะฮะมีลูกโป่งนะครับมีดอกกุหลาบสีขาวมีครบหมดเลยนะครับชื่อร้านว่าร้านเบนฟลาเวอร์นี่อยู่ในตลาดปากคลองนะครับผมปากคลองสองนั่นเองร้านนี้เลยนะครับนี่ลูกเล่นแบบนี้ไปถามกันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหแม่ค้ายังสาวอยู่เลยดูดิ เออผมอยากจะรู้ว่าช่อนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยเฮ้ยโคตรคุ้มเลย นี่แค่ไฟกระพริบก็ประมาณสามร้อยแล้วเนี่ยช่อนี้สองร้อยบาท เฟี้ยวเลยน่ารักมากไหนเด็กๆลองถือสิครับ อ่า และช่อที่กำลังทำอยู่นี่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้สามร้อยบาท
สามร้อยได้สามดอกเฮ้ย คุ้มว่ะ เฮ้ยคุ้มมากนะครับนี่ครับร้านเบนฟลาเวอร์นะครับเข้ามาที่ตลาดปากคลองสองเดี๋ยววันนี้พาทัวร์เลยว่ามีร้านไหนน่าสนใจกันบ้างครับ
สามร้อย
นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับช่อนี้นะครับสามร้อยบาทถ้าเพิ่มไฟอีกเท่าไหร่เนี่ย
ก็เป็นสามร้อยห้าสิบ
เพิ่มไฟอีกห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเลือกกันใหญ่เลย อ่ะมากันต่อที่ร้านนี้ดีกว่านะครับนี่โอ้โหยังวัยรุ่นกันอยู่เลยนะครับร้านนี้นะฮะนี่ใครที่มอบดอกกุหลาบเอามาเป็นพวงนี้ก็ได้ เป็นพวงนี้ไม่ใช่แล้วผิดงานแล้ว นี่เด็กๆดูนี่ครับนี่มีแบบดอกเดียวๆแบบนี้ อ่า สวยงามนี่เอาเลยเออเลือกกันเลยดอกละเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบบาท
นี่ครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง อ่าห้าสิบบาทหรือเป็นช่อเล็กๆแบบนี้ก็ได้เนี่ยอ่าอย่างนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเออก็น่ารักดีนะฮะน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนี่มีแบบเป็นช่อแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดดอก เจ็ดดอก ถามราคาเลยว่ะ เจ็ดดอกนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยค่ะ
เท่าไหร่นะ
สามร้อย
สามร้อยบาทเฮ้ย สามร้อยบาท เหมาเลย โอ้โหคุ้มมากๆนะครับนี่ถ้าใครอยากจะได้ช่อนี้มาได้เลยนะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
มงกุฎทิพย์ฟลาเวอร์ค่ะ
มงกุฎทิพย์ฟลาเวอร์เข้ามาได้เลยนะครับอ่ะไปกันต่อขอบคุณมากนะครับนี่ร้านนี้ครับโอ้โหจัดเป็นช่อเขาเขียนไว้เลยว่ารับจัดช่อวันวาเลนไทน์อ่าชื่อร้าน ซี เอ็ม ซี นี่บอกได้เลยว่าร้านนี้ครับจัดจัดแบบอลังการเลยนะครับมีทั้งช่อเล็กช่อใหญ่สวัสดีครับ โอ้โหแต่แม่ค้าโบใหญ่มากนะครับ เป็นไงนะโบใหญ่กว่าช่อดอกไม้ดูเลย อ่าขออนุญาตนะครับสอบถามครับอย่างช่อเล็กๆนี่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทนี่น่ารักมากเลยนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับเอาไปมอบให้กันในวันวาเลนไทน์เนี่ยโอ้โหให้ดอกนี้ไปได้กลับมาคืนสามดอกเอ้ย ทีเด็ดเลยสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองและถ้าเกิดว่าช่อขยับขึ้นมาแบบโอ้โหถ้าถ้า
ถ้าอันนี้จะอยู่หนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทอันนี้อลังการมากนี่ โอ้ยพันเดียวเอง พันเดียวเองโคตรอลังการเลย นี่สวยงามนะครับนี่ให้แบบนี้ไปเนี่ยโอ้โหแฟนยิ้มตายเลย นี่สุดยอด หนึ่งพัน บาทนะฮะแวะเข้ามาเลยครับกับร้าน ซี เอ็ม ซี มาหาพี่เล็กได้เลยนี่โอ้โหลูกค้าเข้าอีกแล้ว อ่ะเราไปกันต่อขอบคุณมากครับพี่เล็กครับมาถึงร้านนี้ครับนี่ช่อแต่ละช่อโอ้โหโคตรอลังการเลยนะครับมีทั้งช่อเล็กช่อใหญ่ช่อน้อยเต็มไปหมดเลยนี่ถือไปไหนเนี่ยแฟนกรี๊ดเลยเนี่ยทั้งหมดกี่ดอกเนี่ยนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่พอแล้วเอามือปาไปนับด้วย พี่ติ๊กสวัสดีครับ
ค่ะ
ช่อนี้เท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทเท่านั้นเองเฮ้ย ขอบคุณพี่ติ๊กมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่น่ารักนะครับอย่างนี้นี่น่ารักเลยนะครับดอกไม้นะครับนี่อันนี้เป็นรูปหัวใจนะครับอันนี้อันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วดอกปลอมแบบนี้ นี่ดอกเดียวๆแบบนี้ถือไปก็เท่ไปให้แฟนโอ้โหวาเลนไทน์รับรองได้ดอกเบลเลอร์ครับเต็มไปหมดเลยยังไงก็เข้ามาติดต่อได้หรือว่าใครอยากจะให้ต้นส้มก็ได้ เออนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเก๋กูด very good ปากคลองสองนี่วัยรุ่นโวยวายว่ะ เอาละครับนี่ช่อนี้นะครับใครที่ต้องการเป็นช็อกโกแลตโฟเรโรนะครับก็มีเป็นช่อแบบนี้เหมือนกันนะครับผมช่อนี้อยากรู้ราคาไหมครับ ราคาเท่าไหร่ พี่ครับ ช่อนี้เท่าไหร่นะครับ
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า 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 สองพันห้าครับผมช่อนี้นะครับสองพันห้าร้อยบาท พันสามนะครับนี่มีหมีแบบนี้ด้วย อ่านะครับถือว่าไม่แพงนะครับอย่างนี้เท่าไหร่ห้าร้อยเฮ้ยคุ้มเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดดอกห้าร้อยบาทเท่านั้นเองเฮ้ยคุ้มสุดๆนะครับเทศกาลวาเลนไทน์นี้ต้องมาให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่มาเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับบอกได้เลยว่ามาจากช่องจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนี่เอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ร้านวรินทร์นะครับมีสองโซนเลย โอ้โหยาวเลยชุดใหญ่ไฟวิบวับนี่ร้านนี้แม่สวัสดีจ้าข้อมือใหญ่มากเลยดูสิ <laughs> นะครับถ้าบอกมาจากช่องจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนี่ร้อยห้าสิบบาท นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่ก็บอกจัดไปครับพี่ชมหน้าเจ้าของร้านนี่ อ่าขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเมื่อกี้ไปร้านนู้นคุณแม่บอกมาร้านนี้ไม่น่าเชื่อครับโซนนี้ของคุณแม่หมดเลยนะครับนี่ก็คือเจ้าของตลาด <laughs> นี่ยังไงนี่คุณแม่สายมูนะครับนี่นี่มีมีท้าวเวสสุวรรณด้วยนี่ของจริงสายมูตัวจริง ร้านวรินทร์
ค่ะ
อ่าคุณแม่วรินทร์นะครับบอกได้เลยว่าทีเด็ดเลยแม่อย่างเงี้ยร้อยห้าสิบนะ
ค่ะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทบอกเลยมาจากช่องจุ๊บจิ๊บร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
มาหาคุณแม่วรินทร์ นี่มาดูนี่
กดร้านได้ก่อน
นี่นี่ด้วยป่ะ
ด้วยค่ะ
นี่ด้วยอ๋อนี่ลูกสาว
อันนี้เด็กๆในร้าน
อ๋อเด็กๆนะอย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
พันหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับน่ารักมากครับมีหมีภูนะครับโฟเรโร่นะครับ แม่ช่อใหญ่ดูช่อใหญ่ป่ะ
สามพันค่ะ
นี่อย่างนี้สามพัน
ค่ะ
โอ้โหสามพันสามพัน คุ้มมากๆนะครับ ลูกโป่งหนึ่งร้อยบาท โอ้โหอลังการมากนะครับหนึ่งร้อยบาทก็น่ารักนะครับสำหรับแบบเด็กๆวัยรุ่นนะครับถือไปรู้สึกว่าอลังการ นะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนี่ ร้านคุณแม่วรินทร์ นี่ช่อนี้นะครับเอาคนขายไปไหนแล้วเนี่ย สิบดอกใช่ไหม สิบดอกครับช่อนี้ครับอยากรู้ราคาไหมครับว่าเท่าไหร่ สิบดอกแบบนี้ช่ออลังการแบบนี้เท่าไหร่ฮะ
หกร้อยบาทค่ะ
หกร้อยบาทเท่านั้นเองนี่ ร้านนี้ครับนี่แม่ค้าหน้าตาสวยๆแบบนี้หกร้อยบาทนะครับกับที่ปากคลองตลาดสองนะครับคุ้มมากๆเลยหกร้อยบาทนะครับแล้วช่อเล็กเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่านี่นะครับแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคุ้มมากๆมาได้เลยปากคลองตลาดสองไปลุยขอบคุณครับ โอ้โหนี่ช่อนี้อลังการมากๆครับใหญ่จัดเลยช่อนี้นี่โอ้โห นับไม่หวัดไม่ไหวนะครับน่าจะมีเป็นเป็นร้อยดอกนะครับ โอ้โหนี่ช่อนี้ใหญ่จัด นะครับ โอ้ น้ำหนักก็ใช้ได้ด้วยนะครับ อ่ะเราไปถามเจ้าของร้านกันดีกว่าว่าไอ้ช่อใหญ่เนี่ยมันเท่าไหร่ อ่ะมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณพี่ช่อนี้ใหญ่มากเลย
ค่ะ
ช่อนั้นราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
แปดพันค่ะ
แปดพันบาทเองมันมีประมาณกี่ดอกฮะ
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยดอกแล้วช่อใหญ่แบบนี้นะครับโอ้โหอลังการอย่างแน่นอนนะครับสองพันยี่สิบสองนี้ถ้าถือช่อนี้ไปให้แฟนเนี่ยปังสุดยอดสุดยอดครับ แปดพัน บาท กดไลค์เลยพี่ชื่อร้านอะไร
โรเซ่ค่ะ
ร้านโลเซ่มาได้เลยครับปากคลองตลาดสองนะครับอลังการร้านนี้ นี่ช่อที่สามสิบดอกนะครับผมก็มาสมัครอยู่ร้านคุณแม่วรินทร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นลูกของเขานะครับไม่ใช่ลูกชายแต่เป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างคนใหม่นี่นี่คุณแม่วรินทร์สามสิบดอกนี่ครับอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะห่อให้สวยที่สุดในชีวิตผมเลยอ่ะ อ่ะเรียบร้อยนะครับถือว่าช่อนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับสวยงามมากเลยผมทำเองกับมือไม่เชื่อไปถามพี่เสื้อเขียวได้ <laughs> ล้อเล่นครับเขาเป็นคนทำครับแต่ผมเป็นคนถือฝากไว้ด้วยครับกับในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นี้นะครับก็มาที่ตลาดปากคลองได้เลยก็คือปากคลองหนึ่งปากคลองสองนะครับปากคลองสองก็จะอยู่ถนนตัดใหม่นะครับเส้นถนนพระเทพนั่นเองนะครับก็เป็นตลาดที่โอ้โหสะอาดโปร่งนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับผมอ่ะยังไงก็แวะเวียนมาซื้อของได้นะครับฝากช่องด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยครับชื่อช่องว่าอะไรฮะ
จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ
อ่าอย่าลืมกดกระดูก กดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับไปกันก่อนสวัสดีครับ